สวัสดีครับวันนี้คุยหลังโกฮะอัปเดตข่าวข่าวข่าวสารฟุตบอลกันสักหน่อยนึงอยู่กับผมฮะหมีหลังโกครับ
ครับแล้วก็โฟหลังโกครับ
ก็อัปเดตข่าวเรื่องฟุตบอลสักหน่อยก็ใกล้จะกลับมาเตะเต็มทีนะสำหรับฟุตบอลในลีกต่างๆแต่บุนเดสลีกานี่เตะไปแล้ว ซึ่งกลางสัปดาห์นี้ไม่มีเราก็เลยต้องมาจัด ข่าวข่าวกันสักหน่อยแล้วกันฮะอ่ะข่าวแรกทอฟฟี่สีน้ำเงินทอฟฟี่สีน้ำเงินนี่หมายถึงสโมสร
เอเวอร์ตันครับ
ไม่มีมุกเลยอ่ะ
อ้าว
ไม่มีมุกอะไรเลยอ่ะ
ทอฟฟี่สีน้ำเงิน
เอออาจจะอาจจะมุกแบบ
ก็มันคือเรื่องจริง
แมนยูอย่างเงี้ยมุกมาเหอะไม่มี
ไม่มีมันเป็นความรู้ล้วนๆครับอ้าว
อ๋อจะจะเน้นความรู้อย่างเดียวใช่ไหมฮะ สนุกบ้างก็ได้
ถ้าเมื่อกี้ไม่คิดว่าจะตลกเลย
เดี๋ยวคนดูมันจะน่าเบื่อไง อ่ะมาดูข่าวข่าวของเอเวอร์ตันฮะก็เขาบอกว่าเอเวอร์ตันนี่ถึงเจอข่าวร้ายเมื่อเยอรี่มิน่าปราการหลังตัวเก่งของเขานี่ได้รับอาการบาดเจ็บจากการซ้อมแล้วก็เหลือ
ครับ
นักเตะในแนวรับใช้งานแค่สองคนก็คือเมสันโฮเกตกับ ไมเคิลคีนนะครับอ่ะไงคุณโฟกข่าว
ครับ ก็ได้รับอาการบาดเจ็บระหว่างการซ้อม
ครับ
โดยกองหลังวัย ยี่สิบห้า ปีก็ได้ เริ่มต้นในการฟื้นฟูอาการบาดเจ็บก่อนเมื่ออาทิตย์ที่แล้วและตอนนี้ก็ดีขึ้นแต่ต้องพักหลายสัปดาห์
ครับ
เกิดอาการฉีกขาดที่กล้ามขาขาซ้าย
กล้ามขาคืออะไรกล้ามเนื้อขา
กล้ามเนื้อขาซ้ายใช่
แล้วจะกลับมาทันเตะไหมที่เหลือ
ก็ น่าจะทันแต่ไม่ใช่นัดที่จะเจอกับลิเวอร์พูลใน
ก็นัดเจอลิเวอร์พูลนัดต่อไปเลย
ใช่
เริ่มมาก็เจอลิเวอร์พูลเลยฮะอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับเอเวอร์ตันก็ต้องรอว่าเอเวอร์ตันจะ
ครับ
มีขุมกำลังในเกมรับดีแค่ไหนนะฮะ
ครับ
อ่ะข่าวต่อไปฮะยังอยู่ในพรีเมียร์ลีกทีมอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่เพิ่งต่อสัญญากับโอเดนอิกาโลไป ก็อิกาโลก็ยังออกมาบอกว่าเขาพร้อมสู้เต็มที่
ครับ
ในระยะเวลาสัญญาที่เหลือกับแมนยูทำผลงานให้ดีที่สุดเขาว่าไงบ้างคุณโฟก
ก็เขาพูดว่ามีความสุขมากจริงๆสำหรับ การที่มาอยู่ที่นี่มันเหมือนกับความฝันและผมพร้อมจะลุยไปข้างหน้าตั้งแต่วันแรกที่เข้ามา
ครับ อืม
ตั้งแต่มกราใช่ไหม
ตั้งแต่มกราคมที่ผ่านมานะ
ครับ อ่ะ
ก็คือจริงๆสัญญาของอิกาโลก็น่าจะถึงหนึ่งปีพอดีเพราะสัญญา
ครับ
สุดท้ายอันใหม่เนี่ยจะจบเดือนมกราคมพอดีนะฮะ
ครับ
ก็ถือว่าโอเค
ก็เหมือนเซ็นมาปีหนึ่งแต่ไม่ได้เล่นครึ่งปี
เจ้าเจ้าตัวก็ดูชอบนะ
ครับ
ดูชอบกับการอยู่แมนยู
อืม
ก็อ่ะประมาณนี้มาดูข่าวต่อไปครับยังอยู่ในเมืองแมนเชสเตอร์
ครับ
เอ้ยเมืองแมนเชสเตอร์อีกทีมนึงเป็นทีม
แมนเชสเตอร์ซิตี้
ไม่มีมุกอีกแล้วนะฮะ
ผมคิดไม่ออก
โพ่งมาเลยลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลเนี่ยมาเหอะ
อ่า
ไม่มีนะ
คิดไม่ออกจริง
อ่ะเป็นข่าวของเรือใบสีฟ้าฮะแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ถือว่ากุมขมับเขาบอกงี้ว่าเมื่อฟิลโฟเดนเนี่ยตัวรุกดาวรุ่งของเขาเนี่ยแหกกฎ
ๆครับ
อ่าเว้นระยะห่างทางสังคม
อืม
ไปนะไปเตะบอลที่ชายหาดอย่างชิวๆเลยนะ
ครับ
อ่ะเขาว่าไงบ้างคุณโฟก
ก็มีคลิปแล้วก็รูปภาพของฟิลโฟเดน
ครับ
มิดฟิลด์ดาวรุ่งของแมนซิตี้ได้ทำการไปเล่นฟุตบอลที่ชายหาดเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมากับเพื่อน
อืม
แล้วก็ถ่ายรูปหมู่รวมกัน
อังกฤษนี่เขาเพิ่งเปิดให้ ให้ประชาชนไปพักผ่อนที่ริมหาดได้ผมเห็นก็มีหลายคนไปนอนเล่นอยู่ริมหาด
อืม ครับ
ชิวๆฮะแต่เป็นนักฟุตบอลก็ต้องกักตัวไว้ก่อน เขาอยากให้กักตัวเพื่อเช็คให้เรียบร้อยเผื่อไปติดมาอีกลงไม่ได้ลำบากเลยนะฮะไอ้ข่าวต่อมายังอยู่ในพรีเมียร์ลีกครับทีมอย่างสาริกาดง
นิวคาสเซิล
โอเค ไม่มีมุกอีกแล้ว
คิดไม่ออกเลย
เป็นทางนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนะฮะ
ครับ
บอกว่า ลองสตาฟคนน้องคือแมทธิวแมทธิวลองสตาฟใช่ไหมเขาเรียกแมตตี้ใช่ไหม
แมตตี้ ครับ แมตตี้แมทธิวก็ได้
อ่ะเขาว่าไงครับคุณโฟก
ก็กำลังจะหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์แล้วก็เป็นฟรีเอเย่นต์
อืม
โดยตอนนี้มีอูดิเนเซ่ทีมในอิตาลีก็ เล็งที่จะ ซื้อตัวเขาไป
อืมก็
เหมือนเซ็นเขาไปแหละเขามาฟรี
นิวนิวคาสเซิลนิวคาสเซิลก็พยายามต่อสัญญาใช่ไหม พยายามไม่พยายามเหรอจะปล่อยทิ้งเลยใช่ไหม
ไม่พยายาม ครับ
แมทธิวนี่ยิงแมนยูใช่ไหม
ใช่
ที่ยิงสองนัดเลยใช่ไหม
สองนัด ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายก็จะให้อัพค่าเหนื่อยให้ถึงสามสิบเท่า
อืม
จากเดิมรับตอนนี้ที่นิวคาสเซิลอยู่แปดร้อยห้าสิบปอนด์ไปอูดิเนเซ่จะได้รับถึง สามหมื่น
ระยะสัญญาห้าปี
ปอนด์ ครับก็ต้องดูอันนี้ เป็นรายงานจากสื่อหลายแห่งในอังกฤษนะยังไม่เป็น
ครับ
official เท่าไหร่นะครับอ่ะมาดูข่าวต่อมายังคงอยู่ในอังกฤษครับใช่ไหมเพรสตันเนี่ย
แต่เป็นลีกรอง
ครับเขาว่าไง
ก็ตรวจเจอนักเตะติดเชื้อโควิดหลังจากซ้อมสัมผัสตัวครั้งแรกไปแล้ว
ก็รัฐบาลอังกฤษเพิ่งปล่อยให้ซ้อมแบบสัมผัสตัวได้
ครับ
และทีนี้เพรสตันก็บอกออกมาบอกว่าเพิ่งเจอนักเตะติดโควิด
อืม
กี่คน
ตอนนี้ยังไม่ระบุ
ยังไม่ระบุว่ากี่คนแต่ทราบตอนที่ให้ซ้อมแบบสัมผัสตัวไปแล้วก็ก็ต้องกักตัวทั้งทีมมาทั้งนั้นน่ะ
ครับ ครับ มีข่าวก็แค่ตอนนี้ว่ากองหน้าของทีมอย่างเจเดนสต็อกลี่
อืม
ต้องกักตัวเองและติดไวรัส
โควิดเหรอ
ใช่ครับ
ก็อ่ะก็ต้องลำบากกันหน่อยนะ บางทีมันตรวจไม่เจออ่ะพอตรวจใหม่อีกทีเจอและซ้อมสัมผัสตัวไปแล้วก็ต้องกักตัวยกทีมเลยนะฮะ
ครับผม
อ่ะข่าวต่อมาฮะในอังกฤษเหมือนเดิม หงแดงทีม
เชลซีแล้วกัน
คิดนานทำไมเนี่ย
คิดไม่ออกนะลิเวอร์พูล
คิดนะ อ่ะก็เป็นหงแดงลิเวอร์พูลฮะโอเคให้บอร์นมัธยืมแฮร์รี่วิลสันจนจบซีซั่นจริงๆสัญญาของแฮร์รี่วิลสันจะหมดเดือนนี้แหละเมื่อประมาณสองสามวันที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ สามสิบมิถุนายน
อืม
อีกอีกวัน
ใช่เอาเดือนเดือนนึงเหรอ
ใช่สิ
เอาปกติเขาจะจบเดือนหน้าไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่บางทีมไง
บางทียืมต่อหลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่งใช่ไหม
อืม ครับ
อ่ะก็บอกว่าหงลิเวอร์พูลเนี่ยโอเคให้ยืมต่อจนจบซีซั่นคิดเพิ่มไหมคิดตังค์เพิ่มไหม
ไม่น่าจะคิด
ก็ช่วยๆกัน
เพิ่ม ครับ
ให้ยืมไปจนจบซีซั่นก็ น่าจะจบเดือนกรกฎาคมแล้วก็กลับมาลิเวอร์พูล
น่าจะจบ อืม
แล้วก็ต้องดูว่าลิเวอร์พูลจะใช้หรือจะปล่อยยืมอีกเหมือนเดิมนะฮะ
ครับ
แต่ก็แบบนี้ก็หลายๆทีมในอังกฤษก็ช่วยๆกันปล่อยให้นักเตะที่ยืมอ่ะยืมให้จนจบซีซั่นไปเลยนะครับพอเอามาก็ไม่ได้ลงอยู่ดีอ่ะ ไปอยู่นู่นดีกว่าได้ลงด้วยได้เล่นด้วยนะฮะ
ใช่ ไม่ได้ลงอยู่แล้วเพราะว่ามันเซ็นสัญญาของเป็นนักเตะซาแธมป์ตัน
ยังไม่ ขึ้น ใช่เป็นนักเตะ
เอ้ยไม่ใช่เป็นบอร์นมัธ
บอลมัดสิ ก็เซ็นก็มันลงทะเบียนเพิ่มไม่ได้แล้ว
ครับ
ก็เลยต้องให้ปล่อยยืมไปแมนยูก็ก็ปล่อยนะปล่อยให้ยืมดีนเฮนเดอร์สันจบซีซั่นเลยนะครับ
อืม อืมครับ
อ่ะมาดูข่าวต่อมาฮะยังคงอยู่ในอังกฤษเหมือนเดิม
ใช่
เป็นลาพาเซฮุเซลฮะเป็นกุนซือของทีมเซาท์แฮมป์ตัน
ครับ
ก็เขาบอกว่าเขาบอกมาบอกว่าเขาตัดสินใจไม่ยากเลยที่จะต่อสัญญากับเซาท์แฮมป์ตันไปถึงปี สองพันยี่สิบสี่นะครับเขาว่าไงบ้างคุณโฟก
อืม ก็ เป็นการตัดสินใจที่ง่ายเพราะเขามีความสัมพันธ์กับสโมสรและนักเตะแฟนบอลที่ดีเขาเลยเลือกที่จะต่อสัญญาเพราะว่าเหมือนมีความฝันที่ยาวไกลกว่านี้
ครับ อืมอยากจะพาเซาแธมป์ตันขึ้นมาโด่งดังกว่านี้นะครับ
ครับ ครับ
อาข่าวต่อมา เอาออกมาแล้วออกมาจากอังกฤษแล้ว
ก็ ขยับไปฝรั่งเศส
ครับเป็นไง
ก็เป็นโอลิมปิกลียงก็เซ็นสัญญาคว้าตัวคาร์โตโกเอคัมบี้กองหน้าจากเบียริว
ใครอ่ะ ใครอ่ะ
ก็กองหน้าจากเบียริวไง
รู้จักไหม
รู้จัก
ดีไหมเล่นดีไหม
ก็เนี่ยมีผลงานยิงประตูสองประตูจากหนึ่งแอสซิสต์จากแปดนัดเขาเลยเซ็นขาดเลย
ก็โอเคไม่ได้แย่นะอายุเท่าไหร่อ่ะ
อืม ยี่สิบเจ็ดปี
โอเคอายุค่อนข้างถึงจุดพีคแล้วนะควรจะทำได้ดีกว่านี้อ่ะแต่สุดท้ายก็เซ็นสัญญาถาวรไปแล้ว
ครับ สิบเอ็ดจุดห้า ล้านยูโรแล้วก็เพิ่มได้อีกสี่ล้านยูโร
add-on ใช่ไหม
ครับ
ก็ประมาณนี้ข่าวไม่รู้จักก็ผ่านไปเร็วๆฮะ
ครับผม
อ่ะมาที่อิตาลีบ้าง
อืม
มีรายงานว่ายูเวนตุสเนี่ยทีมอันดับหนึ่งตอนนี้ในเซเรียอาอิตาลีให้ความสนใจจะคว้า
ครับ
อ่า มาคัสตูราม ปีกตัวเก่งของ
กองหน้า
ปีกปีกกึ่งกองหน้าไงฮะทำไมต้องเถียงด้วย
เขาเล่นกองหน้า
มาคัสก็เล่นปีกนะผมเห็นผมเล่นเขาไม่เล่นกองหน้าตัวเป้านะ
เขาเล่นกองหน้าจริงๆอ่าจริงๆอ่ะแต่ก็เหมือนกันแหละแนวรุกแล้วกันพูดว่าแนวรุก
คุณเถียงผมแล้วเนี่ย คุณเถียงผมแล้วเนี่ย อ่าเขาว่าไง มึงอ่าแนวรุกเขาว่าไง
ครับก็ว่าจะเซ็นสัญญาตามที่พ่อเขาที่เคยมาเล่น อย่างลิลิยงตูราม
พ่อเขาลียอง พ่อเขาเล่นแบ็กซ้ายปะ
เซนเตอร์
นั่นแหละคล้ายๆกันนะฮะ
อ่ะก็เคยย้ายมาอยู่กับยูเวนตุส สองพันหนึ่งถึงสองพันหก
อืม
ก็ ก็จะเซ็นสัญญาลูกที่จะมาเล่นด้วยในอาจจะฤดูกาลหน้า เพราะว่าตูรามก็เป็นที่จับตามองของหลายฝ่ายหลายทีมมากๆตอนนี้
มีความแข็งแกร่งมีความเร็วค่อนข้างสูงตัวสูงใหญ่ด้วยครบเครื่อง
ครับ ก็ ลงไปสามสิบเจ็ดนัดยิงไปสิบสี่ประตูกับแปดแอสซิสต์ก็พอสมควร
ถ้ามาคัสตูรามา
ครับ
ยูเวนตุสต้องปล่อยใครออกไป ดักลาสคอสตาไหม
ฮิโกอินไป
ฮิโกอินผมว่า หาทีมปล่อยอยู่แหละแต่มันก็ยากแต่เขาก็คุ้มนะผมว่าปล่อยยืมไปเอซีปล่อยปล่อยซื้อ
ครับ ไม่คุ้มเอซีไม่คุ้มเลย
ก็ยูเวนตุสคุ้มไง
อ๋อ
แลกกับโบนุชี่กลับมาใช่ไหม
ใช่อ่าคุ้มคุ้ม
คุ้มไหมคุ้มไหมล่ะสำหรับยูเวนตุสคุ้มนะ
ครับ
และเป็นนักเป็นทีมที่ชอบเซ็นฟรีด้วย
ครับ
เซ็นฟรีเก่งและนักเตะที่เซ็นฟรีจะดีมากอย่างเอมเรชาเนี่ยเซ็นฟรีมาจากลิเวอร์พูลใช่ไหม
แล้วก็จะขาย ครับแล้วขายไปสามสิบล้าน
ขายเออขายไปดอร์ทมุนด์คุ้มทีมนี้คุ้มมากนะฮะ
ครับ อ่าแล้วก็ยังมีจะซื้อจะได้ตัวฮุสเซมโออาร์ กองกลางของลียง
ใครอ่ะ ผมไม่รู้จักอ่ะ คุณรู้จักไหม
คุณรู้จักใครบ้างนะ
ชื่อไม่คุ้นเลยอ่ะ
อ่าก็เป็นดาวรุ่งอนาคตไกลของลียงทีมชาติฝรั่งเศสก็
ครับ
จะแย่งกับแมนซิตี้แต่แมนซิตี้อาจจะติดโทษแบน ในการซื้อตัว
อ้าวเขาไม่ได้เขาโดนโทษแบนซื้อตัวด้วยเหรอ
อาจจะ
อาจจะใช่ไหมเขาบอกว่ากำลังกำลังใกล้ใกล้ใกล้ๆจะรู้ผลแล้วนะว่าแมนซิตี้จะอุทธรณ์ผ่านหรือเปล่า
ครับ เป็นข่าวจากเลอกิฟ ครับก็ประมาณนี้
อ่ะมาไปกันเลยเร็วๆฮะน่าจะเกินเวลามาเยอะแล้ว
อืมครับ
เป็นอะไรต่อฮะคุณโฟก
เป็น ทางด้าน ผู้อำนวยการคนดังของลาซิโออย่างอิกกี้ทาเร่ก็ยอมรับว่ามีการ
อืม
นักมีเหมือนนักเตะตัวไทยตัวแทนของเซอร์เจมิลิโควิชซาวิชไปแล้ว
จะขายให้ใครเนี่ยเซอร์เกน
ปารีสอาจจะขายเรียกปารีส
อืมแล้วแล้วใครเป็นตัวแทน
เพราะปารีสสนใจ เขาไม่บอกเขาบอกว่าผมมีชื่อนักเตะในใจแล้วนะผมไม่แต่ผมไม่มีวันพูดชื่อเขาออกมาผมยอมฆ่าตัวตายดีกว่า
อ๋อ เป็นความลับใช่ไหม ขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมก็ไม่รู้เขาพูดไปเพื่ออะไร แต่เขาพูดมีอย่างนี้ก็น่าจะมีนักเตะดีๆเพราะเขาเคยได้
ครับ
เฮอร์นันเดสมาตัวแทนมาเรื่อยๆอยู่แล้ว
เฮอร์นันเดสนี่มาจากมิลานใช่ไหม
ไม่ใช่มาจากทีมในบราซิลแล้วก็ได้ลูคัสบิเกียมาใช่
เอ้า แล้วขายไปมิลานปะ เฮอร์นันเดสเคยอยู่มิลานปะผมคุ้นๆนะหรืออินเตอร์
ไม่เคย น่าจะอยู่อินเตอร์
เออผมคุ้นๆอยู่ในเมืองนี่แหละ
สักทีมมาแหละในอิตาลีก็ เขาจะมีตัวแทนตัวแทนแต่เขาไม่ยอมบอกชื่อ
เออรู้แล้วมันต้องพูดซ้ำ
ให้ยอมตาย
ยอมตายก็นั่นแหละ
ก็แล้วแต่เขา
ก็ให้ตายไปไม่สนใจฮะไม่เกี่ยวกับเราข่าวต่อมายังอยู่ในอิตาลีครับ
ครับ
เป็นซลาตันอิบราฮิโมวิชกับเมืองมิลานวันนี้
ครับ
คาบฟิตไม่ทันเจอกับเอซีเอ้ยเจอกับยูเวนตุส
อืม อืมเขาว่าเขาจะกลับมาในอิตาลีสัปดาห์นี้แต่ว่า
ไปไหนมาเนี่ย
ก็อยู่กับบ้านไง
นอร์เวย์ไม่สวีเดนใช่ไหม
สวีเดนใช่
ผมนึกว่าอยู่อเมริกา ส่วนใหญ่นักเตะชอบไปอยู่อเมริกานะ
ไม่รู้บ้านเขาก็เยอะ บ้านเขาก็เยอะอยู่แล้ว
แต่ ซลาตันนี่รวยนะ
ครับ
รวยมากเลยแต่ก็กลับมาฮะหลังตอนแรกเหมือนเขาบอกว่าซ้อมแล้ว เอ็นฉีกไม่ใช่เหรอ
อืม ครับเหมือนมีอาการบาดเจ็บนิดหน่อย
เออแล้วกลับไปนอร์เวย์ใหม่อ่ะ
กลับสวีเดน
เออสวีเดนอ่ะกลับไปสวีเดนใหม่อ่ะ
เขากลับไปรักษาตัวที่สวีเดน
อ๋อไม่อยู่รักษาตัวที่อิตาลีเหรอ
ไม่ทราบเขาเหมือนกันก็ประมาณนี้
อ่ะก็
สำหรับอีบา
ก็รอดูว่าอิบราจะได้ลงหรือเปล่าแต่ก็อายุอานามก็เยอะแล้วล่ะ
ครับ
จริงๆถ้าเกิดแขวนสตั๊ดไปตั้งแต่อยู่อเมริกาก็น่าจะโอเคนะน่าจะยิ่งใหญ่อยู่นะ
ก็ห้าสิบกว่านัดก็ห้าสิบกว่าลูก
เอออ่ะมาดูข่าวต่อมาฮะ
ก็
เป็นสื่อของกระทิงกระทิงนี่ประเทศอะไร คิดนานไม่ต้องฮะสเปนครับผมเขาบอกมีการรายงานจาก อาร์ เอซี
อันนี้จะเอาตลกหรือว่าเอาจริงจัง
เออเอาตลกเลยเมื่อกี้ตลกเต็มๆเลยนะเมื่อกี้ เอาเป็นรายงานจาก อาร์ เอ ซี วันสถานีวิทยุในแคว้นกาตาลันเขาออกมาแฉว่าบาร์เซโลนาเนี่ยมีพบนักเตะติดเชื้อห้าคนแล้วก็สตาฟติดเชื้ออีกสองคนแต่ไม่ยอมไม่ยอมบอกไม่ปิดข่าวอ่ะไม่รู้ว่าปิดเพื่อเพื่ออะไรนะฮะ
อ่า อืม อืม ไม่ระบุ ครับ ปิดข่าวไว้ ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าด้วยคราวนี้
อ่าใช่ก็ต้องดูรายงานการ Official ทีนึงของบาร์เซโลนานะฮะแต่บาร์เซโลนานี่เขาซ้อมแบบสัมผัสตัวแล้วนะ
ครับ ครับ
กลุ่มใหญ่แล้วด้วย
ที่บอกไปเมื่อวาน
ใช่น่าสนใจน่าสนใจนะฮะ
ครับ แล้วก็ยังอยู่กับบาร์เซโลนาต่อโกอย่างแต่สเตอร์เกน
อ่ามาร์คอังเดรแตสเตเกน
ก็ ครับ
ผู้รักษาประตูมือจอมหนึบชาวเยอรมันนะ
ก็ยืนยันว่าจะไม่ย้ายออกจากบาร์เซโลนาแน่นอน
เพราะว่า
หลังจาก ก็เหมือนมีพูดคุยสัญญาใหม่แล้วมันชะงักโดยโรคระบาด
อืม
เขาก็เลยสัญญายาวเขาน่าจะถึง สองพันยี่สิบสอง แล้วก็น่าจะต่อออกไปในหลังจากโควิดหายเนี่ยแหละ
ถ้าเกิดไม่ต่อกับบาร์ซ่าจะย้ายไปไหน
ไม่รู้ไม่น่าแต่น่าแพงพอสมควร
บาเยิร์นไหม บาเยิร์นไหม
มีนูเบิลแล้วไง
นูโบมก็ยังเป็นตัวเด็กอยู่แต่บาเซเออบาเยิร์นก็ไม่ค่อยซื้อนักเตะแพงๆนะจริงๆแล้วอะ
ครับแต่นายเออร์ก็เซ็นตั้งอีกสี่ห้าสามสี่ปี
อ่าใช่นะ
ก็ใช้กันยาวๆอยู่แล้ว
น่าจะเอาไปเป็นประคองนูเบิลไปด้วยแหละ
ครับ
นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้สำหรับบาร์เซโลนาก็ต้องดูว่าจะปล่อยใครไปบ้างนะปีนี้
อ่ะ อืม
คูตินโญ่เนี่ยให้ยืมแน่ๆไม่มีใครซื้อหรอกส่วนจะซื้อเนย์มาร์มาหรือเปล่า
ครับ ก็ต้องดู
ครับนะฮะแล้วก็เลาตาโร่ด้วย ข่าวหนาหูทุกวันทุกวันนะนะ
อืม สองคนนี้
สำหรับเลาตาโรมาร์ติเนสนะฮะข่าวสุดท้ายมาที่ไทยลีกของเราบ้าง
ครับ ฟุตบอลไทย
เป็นบีจีปทุม
ครับ
ต่อสัญญาวิกเตอร์คาร์โดโซกองหลังตัวเก่งของเขาไปอีกกี่ปี
ครับ ไป
ไม่ได้บอก
เขาบอกแค่ต่อสัญญาเพิ่มเฉย
อ่าจริงๆวิกเตอร์คาร์โดโซนี่โด่งดังกับสิงห์เชียงรายยูไนเต็ดก่อนจะย้ายมาปตทระยอง
อืม
แล้วก็พอปตทระยอง
ยุบทีม
ยุบทีมก็ย้ายมา บีจีปทุมแล้ว บีจีปทุมนี่ก็เพิ่งเซ็นสัญญาอันเดสตูนเยสมาด้วยโหกองหลังของ
ครับ
บีจีปทุมปีนี้ค่อนข้างน่ากลัวนะฮะ
ครับ
ไม่ได้เก่งแค่แนวรับนะเก่งเกมรุกด้วย
ยังมีอีอีฟรานอะไรสักอย่างนี่แหละของสิงคโปร์ใช่ไหม
อิฟานอาดี้
อืม
อะไรทุกอย่างอะ
ลูกตำนานเหรอ
ลูกตำนานเป็นลูกตำนานของทีมชาติสิงคโปร์
เขาใช่สิ
ไม่ไม่ลูกพ่อเขาเล่นกองหน้านะ
อ่าแต่ลูกเขาเล่นกองหลัง
ใช่อิฟานฟันดี้มั้งนั่นแหละ
อืมใช่ใช่ใช่
น่าจะเล่นหลังสามแล้วสำหรับบีจีปทุมถ้าเกิดต้องการปล่อยให้ลงหมดเลยหรือไม่ก็เอาอีฟานเนี่ยเล่นแบ็คขวาน่าจะได้อยู่นะครับ
ครับ ก็ต่อสัญญาเพิ่มแต่ไม่ระบุอาจจะปีสองปีครับ
จริงๆจริงๆในไทยผมว่าต่อสัญญานักเตะต่างชาติ
ปีต่อปี
ปีต่อปีเผลอๆไม่ถึงปีด้วย
อืม เหรอ
เขาจะต่อแค่ระยะเวลาที่บอลเตะแค่นั้นแหละ
เฉพาะลีกจะได้ไม่ต้องเสีย
ใช่มัน ทีมไทยมันยังนั่นแหละผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาต่อกันยังไงนะฮะ
ครับ
ก็ประมาณนี้ต้องดูว่าบีจีปทุมนี่จะซื้อใครอีกก็มีข่าวว่าจะซื้อดิโก้ด้วยนะแต่อาจจะเป็นเลขสอง
ยังมีอีกเหรอ อ๋อ
ซึ่งเลขแรกถ้าซื้อจริงๆต้องปล่อยสักคนแล้วล่ะ เพราะโควต้าต่างชาติมันเกินแล้วล่ะ
ก็ต้องต้องแชมป์ด้วยแหละ ก็ต้องแชมป์ด้วยแหละงานเนี้ย
จริงๆเราเห็นนักเตะหลายๆทีมที่ ทีมที่นักเตะดีๆแต่ไม่ได้แชมป์ก็มีนะ
อืม เช่น
พีทีประจวบ
<laughs>
ทำไม ทำไม
เอาอะไรมาพูดเนี่ย
นักเตะดีนะพีทีประจวบอ่ะ
ก็ดี อย่างนี้สุพรรณก็ดีดิ
อ่าเห็นไหมสมพันธ์นะนักเตะดีนะหลายคนแต่
อ่า
มันอยู่ที่แท็กติกด้วยแหละมันก็เลยทำให้ไม่ได้แชมป์อย่างเมืองทองก็เคย
หลายปัจจัย
หลายเมืองทองเมืองทองก็เคยนักเตะดีนะ
ครับ
แต่ก็ไปไม่ถึงฝั่งฝันดูง่ายๆเลยท่าเรือ
อ่าอันนี้
ปีที่แล้วเนี่ยชัดๆเลยนักเตะดีมากๆ
อันนี้ก็เป็นเคสของหลายทีมาแล้ว
อืม ก็ต้องดูฮะว่าปีนี้การขับเคี่ยวของไทยลีกจะเป็นยังไง
ครับ
ส่วนตัวผมเอาใจช่วยพีทีประจวบครับ
อืม
ง่ายๆคุณโฟกเชียร์ไหมทีมไทย
ไม่เชียร์
ไม่เชียร์เลยเหรอ
ดูไปเรื่อยไม่ค่อยดูแล้ว
คุณคุณบอกผมว่าคุณเชียร์สุพรรณนะ
ฮะ
คุณคุณเคยบอกคุณผมว่าคุณเชียร์สุพรรณเปลี่ยนไปพัทยาเปล่า
เปลี่ยนแล้วดิ เปลี่ยนแล้ว ไม่ใช่เปลี่ยนมาเป็นบีจี
เอ้าทำไมอ่ะ
เก่งดิ
แค่นี้
แค่นี้แหละ
คุณเคยบอกว่าคุณก็เชียร์ท่าเรือเหมือนกันนะ
<laughs> เอาเชียร์หมด
ทำไมคุณเชียร์หลายทีมจังวะ
ก็ผมไม่รู้ไงมันไม่หนุกอ่ะหนุกไหม
โนผมชอบบอลไทยนะมันบอลไม่เหมือนอังกฤษอ่ะ
ก็ไม่เหมือนนะสิผมไม่ดูอ่ะ
มันคือมันพูดไม่ถูกอ่ะบอลไทยสนุกนะครับไปติดตามชมได้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ดูใน YouTube กดกระดิ่งกด Subscribe ให้เราเยอะๆนะครับเป็นกำลังใจให้เราต่อไปนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ